สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกอวิธี <coughs> แกะจอย เพื่อจะเปลี่ยนสายแพรนะครับ อันดับแรกจอย พี สี่ นี่จะมีอันนี้จะเป็นจอยรุ่นเก่าครับ เวลาแกะก็จะมีน็อต สี่ตัวตรงนี้นะครับ แกะออกแล้วจะมีสลักอยู่ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ ตรงข้างข้างอนาล็อกก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เอามาเริ่มแกะกันเลยครับ อันนี้ก็คือสายแพรจะเปลี่ยนสายแพรนะครับ สายแพรเก่า อ <coughs> พอดีมันมีการซ่อมบ่อย ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ สายแพร เขาเรียกอะไร ไอตัวที่เป็นลายปริ้นมันขาดนะครับ ก็จะเลยต้องอมาเปลี่ยน อันนี้มันถอดบ่อยนะครับ มันถอดบ่อยมันก็ค่อนข้างจะไอ้นี่ละ มันถอดง่ายครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะถอด ยากหน่อยนิดนึง สลักที่ผมบอกก็คือ มันจะมีตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ มันถอดบ่อย มันก็เลยแตกไปแล้ว <coughs> โอเค มาเริ่มกันเลยครับ จอยก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เริ่มถอดแบตออกก่อนนะครับ <coughs> แบตก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ แบต ถอดออก แล้วก็จะมี ฐาน อ่า เขาเรียกอะไร กรอบแบตนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ แกะ ขึ้นมา ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นบอร์ด รุ่นเก่า อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยน อนาล็อกไปด้วยครับ มาเริ่มใส่ สายแพรที่ผมจะเปลี่ยนมันจะมี สองแบบนะครับ ก็คือ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็น สิบสี่ พิน แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่น่าจะเป็น สิบสอง พิน ผมจะเลือก อใช้ สิบสี่ นะครับ คืออัน อันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือต้องถอด ไอ้ ไอ้ถอดอุปกรณ์ไอ้ที่มันยึดอยู่ออกนะครับ ต้องมีน็อตอยู่สองตัว ก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ บางรุ่นก็จะไม่มีน็อตนะครับ จะเป็นสลักยึดเฉยๆนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่า อันนี้ก็มีก็ถอดออก เก็บไว้ครับ ถอด ก็ถอดครับ รื้อออก จะมีแค่นี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาว ติดกับโฟมก็ดึงออกเลยครับ แต่ ก็ค่อยๆดึงออกนะครับ แต่อันนี้มัน มันทำมันดึงออกไม่ค่อยยากเท่าไหร่ บางอันก็ดึงออกระวังขาดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มีกาวด้านล่างประมาณนี้ครับ แล้วก็ หมุนน็อตนี่ออก จะมีน็อตอยู่สองตัว หมุนออกเลย ครับแล้วก็ดึงนี้ออก ดึงค่อยๆดึงออกนะครับ มันจะมี เทปติดอยู่ ก็จะได้เป็น ประมาณนี้ เวลาเสียบเข้าเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เสียบเข้ากับ ฝั่งนี้ อันนี้กับอันนี้ก็เหมือนกันครับ เอาแผ่นปริ้นที่เป็นฝั่งที่มันเป็นสีเงินเนี่ยครับ ลงข้างล่างครับ เสียบเข้าไป เสียบไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปให้สุดนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้เสร็จ ใส่เสร็จปุ๊บ ก็ นำกลับมาใส่อันนี้ เหมือนเดิม ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่น็อตยึดเข้าไป น็อตอีกตัวหนึ่งลงไป เสร็จสับก็ประกอบเข้าคืนเหมือนเดิมครับ อืม ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ติดเข้าไปครับ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยอันนี้ ก็ใส่อันนี้เข้าไป ก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับ เสร็จก็ประกอบเข้าไปกับจอย ตัวนี้นะครับ ก็ ให้หัน ด้านใดด้านหนึ่งเข้านะครับ ก็หันด้านในเข้า เหมือนเดิมครับ เหมือนที่เคยทำก่อนหน้านี้ เสียบเข้าไป ก็ เบื้องต้นก็ทำการทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับ โอเค จอยติดปกตินะครับ ทีนี้ ถ้าจะให้ดีก็ พับซะหน่อยนะครับ พับประมาณนี้ครับ เพื่อจะให้เวลาใส่มันจะได้ใส่ง่ายๆครับ โอเค เวลาประกอบมันอาจจะ <laughs> ไม่ได้เข้ารูปมากนะครับ ก็เวลาใส่เข้าไปก็ใส่จากข้างบนขึ้นเข้าไปก่อน ก็กดเข้า นิดนิดหน่อยๆครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค แล้วก็ใส่น็อต สี่ตัวเข้าไป เหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นจอยของ น้าติงนะครับ เอ้ย นาวิทย์ครับ นา นาวิทย์ แก ส่งมาให้ซ่อมนานแล้วล่ะ แต่ว่าสายแพรเพิ่งมาครับ ก็เลยเอามาสาธิตให้ ดูเบื้องต้นครับ เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนแล้ว เอ่อ ทำไม่เป็นครับ ไม่เข้าใจหรือ ยังไม่เคยทำก็อาจจะไม่กล้านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำ เบื้องต้นครับ เล็กๆน้อยๆ โอเค ทดสอบ โอเค เป็นอัน เป็นอันใช้ได้ครับ แค่นี้ก็ ใช้ได้แล้วครับ โอเค เบื้องต้นการเปลี่ยนก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าสงสัยอะไรให้ถาม อสอบถามด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผม ขอบคุณครับ